แด่ผู้ที่พระเจ้าทรงรัก จะมีช่วงเวลาในชีวิตที่เป็นจุดแบ่งระหว่างก่อนและหลัง ช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ากำลังเคลื่อนไหวเพื่อคุณ แม้ว่าทุกอย่างรอบตัวจะดูเหมือนเดิม แล้วถ้าฉันบอกคุณว่า คุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในช่วงเวลาเช่นนั้นในตอนนี้ล่ะ สัปดาห์นี้ไม่ใช่แค่อีกหนึ่งสัปดาห์ในปฏิทิน มันถูกเตรียมไว้ ถูกหล่อหลอม และถูกกำหนดไว้โดยเฉพาะสำหรับคุณ ขณะที่คุณต่อสู้ ขณะที่คุณยืนหยัด ขณะที่คุณรักษาศรัทธาไว้ แม้เมื่อทุกอย่างดูตรงกันข้าม สวรรค์กำลังจัดเตรียมทุกรายละเอียดเพื่อให้ช่วงเวลานี้มาถึง และมันก็มาถึงแล้ว ทุกคืนที่คุณผ่านไปด้วยการสวดอ้อนวอน ทุกครั้งที่คุณเลือกที่จะดำเนินต่อไป เมื่อการยอมแพ้ดูเหมือนง่ายกว่า ทุกหยดน้ำตาที่ไหลลงมาอย่างเงียบๆถูกมองเห็น ถูกบันทึก และถูกเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงสำหรับสิ่งที่กำลังจะปรากฏในชีวิตของคุณ ไม่มีอะไรที่คุณผ่านมาเป็นเรื่องเปล่าประโยชน์ ไม่มีเลย เวลาของพระเจ้าไม่ได้ทำงานแบบเดียวกับของเรา มันไม่ได้วัดด้วยความวิตกกังวล ความเร่งรีบ หรือความสิ้นหวัง แต่มันวัดด้วยการเตรียมพร้อม ด้วยความเป็นผู้ใหญ่ และด้วยความแม่นยำอย่างสมบูรณ์ และเมื่อเวลาของพระองค์มาถึง ไม่มีอะไรในโลกนี้สามารถชะลอสิ่งที่ได้รับการกำหนดไว้นี้ได้ นี่คือสัปดาห์ของคุณ สัปดาห์ที่ประตูซึ่งเคยถูกล็อก เริ่มเปิดออก สัปดาห์ที่พรซึ่งเคยถูกยับยั้ง เริ่มหลั่งไหล สัปดาห์ที่คุณจะได้เก็บเกี่ยว สิ่งที่คุณหว่านด้วยความซื่อสัตย์มาตลอด ถ้าคุณอยู่ที่นี่ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ถ้าคำพูดเหล่านี้มาถึงคุณในช่วงเวลานี้พอดี เป็นเพราะคุณเป็นส่วนหนึ่งของผู้ที่ถูกเลือก ให้ได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง และถ้าคุณรู้สึกว่ามันช่วย ช่วยแชร์ให้เพื่อน เปิดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพราะข้อความที่คุณต้องได้ยินจะยังคงมาถึงคุณต่อไป อย่าปล่อยให้ช่วงเวลานี้ผ่านไป มาเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนผู้ถูกเลือกที่กำลังตื่นรู้สู่จุดมุ่งหมายที่แท้จริง มาพูดถึงสิ่งที่น้อยคนกล้ายอมรับ คุณทุกข์ทรมานอย่างเงียบๆ คุณแบกรับภาระที่ไม่มีใครเห็น คุณต่อสู้ในสนามบอลที่ไม่มีใครปรบมือให้ ในขณะที่คนอื่นได้รับการยอมรับจากสิ่งที่น้อยกว่ามาก คุณยังคงมองไม่เห็น ทำในสิ่งที่ต้องทำ เคารพต่อความรับผิดชอบ และรักษาความซื่อสัตย์แม้เมื่อไม่มีใครมอง และคุณรู้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคนที่หว่านเมล็ดอย่างลับๆ การเก็บเกี่ยวจะมาถึงในที่สาธารณะ รางวัลจะมาถึงแบบทวีคูณ เกียรติยศจะมาในขณะที่แม่นยำเท่ากับสิ่งที่คุณได้ลงทุนไป สวรรค์ไม่เคยลืมคุณ ทุกการเสียสละถูกบันทึกไว้
ความฝันที่ดูเหมือนถูกลืม คำสัญญาที่เกือบจะเลิกเชื่อ พวกมันกำลังกลับมา และไม่ได้กลับมาแบบเล็กๆ แต่จะกลับมาแบบทวีคูณ ขยายออกด้วยพลังที่คุณไม่เคยจินตนาการถึง เพราะเมื่อพระเจ้าตัดสินใจปล่อยสิ่งที่พระองค์ยับยั้งไว้ชั่วคราว พระองค์ไม่ได้ปล่อยเพียงสิ่งที่คุณขอ แต่พระองค์ปล่อยสิ่งที่คุณขอ บวกกับทุกอย่างที่สะสมไว้ในช่วงเวลาแห่งการรอคอย พระองค์ปล่อยพร้อมดอกเบี้ยสวรรค์ พร้อมค่าชดเชยจากสวรรค์ และผลลัพธ์ของมันคือความอุดมสมบูรณ์ที่เกินกว่าคุณจะรับมือได้ในขณะนี้ คุณสังเกตไหมว่าบางคนหายไปจากชีวิตคุณในช่วงหลังมานี้ ความสัมพันธ์บางอย่างที่ดูมั่นคง ทันใดนั้นก็แตกสลาย ประตูบางบานปิดลงในแบบที่คุณไม่เข้าใจ นั่นไม่ใช่การถูกทอดทิ้ง แต่นั่นคือการเตรียมพร้อม พระเจ้ากำลังทำความสะอาดเส้นทางของคุณ พระองค์กำลังเอาทุกสิ่งที่จะขัดขวางสิ่งที่พระองค์กำลังจะทำในชีวิตคุณออกไป คนเหล่านั้นไม่ได้จากไปเพราะคุณไม่ดีพอ แต่พวกเขาจากไป เพราะไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับที่ที่คุณกำลังจะไป และการพยายามพาพวกเขาไปด้วย จะเหมือนการวิ่งมาราธอนโดยแบกน้ำหนักที่ไม่จำเป็น ความโดดเดี่ยวที่คุณรู้สึกไม่ใช่การปฏิเสธ แต่มันคือการปกป้อง มันคือกระบวนการที่พระเจ้าหล่อหลอมคุณ ขัดเกลาคุณ เสริมสร้างความเข้มแข็งให้คุณ เพื่อว่าเมื่อพรมาถึง คุณจะแข็งแรงพอที่จะรักษามันไว้ เพราะพรที่ไม่มีการเตรียมพร้อมอาจกลายเป็นคำสาป ความมั่งคั่งที่ไม่มีความเป็นผู้ใหญ่ อาจกลายเป็นการทำลาย และพระเจ้ารักคุณมากเกินกว่าจะให้สิ่งที่คุณยังไม่พร้อมจะจัดการ แต่ตอนนี้คุณพร้อมแล้ว การเปลี่ยนแปลงภายในเกิดขึ้นแล้ว การเปลี่ยนแปลงความคิดเสร็จสมบูรณ์ และการเสริมสร้างจิตวิญญาณมาถึงจุดที่จำเป็นแล้ว และนั่นคือเหตุผลที่การปรากฏภายนอกกำลังเริ่มต้นขึ้น เพราะคุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป คุณเติบโตขึ้น คุณพัฒนาแล้ว คุณกลายเป็นเวอร์ชั่นของตัวเอง ที่สามารถรับและให้เกียรติกับสิ่งที่กำลังจะมาถึง ถ้าคุณติดตามมาถึงตรงนี้
ความสัมพันธ์ที่ถูกทำลายกำลังถูกบูรณะ บาดแผลทางอารมณ์ที่คุณแบกไว้หลายปีกำลังถูกเยียวยา ความคิดที่บ่อนทำลายคุณกำลังถูกรื้อถอน และแทนที่ด้วยโครงสร้างใหม่ สุขภาพของคุณกำลังถูกฟื้นฟู ความเหนื่อยล้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดกำลังถูกแทนที่ด้วยพลังชีวิต เพราะเมื่อพระเจ้าบูรณะ พระองค์ไม่ได้บูรณะแค่ส่วนเดียว แต่พระองค์บูรณะทุกอย่าง ร่างกาย จิตใจ จิตวิญญาณ อารมณ์ ความสัมพันธ์ และการเงิน ความสุขแท้ที่คุณไม่ได้รู้สึกมานาน ความเบาใจ ความสามารถในการหัวเราะจากใจจริง มันกำลังกลับมา เพราะคุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อใช้ชีวิตอย่างถูกกดขี่ แต่คุณถูกสร้างมาเพื่อใช้ชีวิตในความอุดมสมบูรณ์และอิสรภาพ มีบางอย่างเกิดขึ้นเบื้องหลังชีวิตของคุณที่คุณยังไม่เห็นอย่างสมบูรณ์ แต่รู้สึกได้ โอกาสที่ดูเหมือนตายแล้วกำลังถูกฟื้นคืนชีพ โครงการที่เคยละทิ้งกำลังได้รับชีวิตใหม่ นิมิตและความฝันที่เคยเก็บไว้ในลิ้นชักกำลังถูกเปิดใช้งานใหม่ ด้วยความชัดเจนที่คุณไม่เคยมีมาก่อน มันเหมือนกับพระเจ้ากำลังบอกคุณว่าจำความฝันที่เราวางไว้ในหัวใจคุณได้ไหม เวลามาถึงแล้ว เราแค่รอเวลาที่เหมาะสม และเวอร์ชั่นที่เหมาะสมของคุณ และตอนนี้ทุกอย่างสอดคล้องกันแล้ว
และเมื่อพระเจ้าตัดสินใจว่าถึงเวลา สิ่งต่างๆ จะเกิดขึ้นด้วยความเร็วที่ท้าทายตรรกะของมนุษย์ ประตูที่ปิดมาหลายปีจะเปิดในเวลาเพียงไม่กี่วัน ทรัพยากรที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้จะปรากฏจากแหล่งที่คุณไม่เคยนึกถึง คนที่ใช่จะปรากฏตัวในเวลาที่แม่นยำ นี่ไม่ใช่โชค ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่นี่คือการจัดการอันศักดิ์สิทธิ์ มันคือพระเจ้าที่ทำงานเพื่อคุณ มันคือรางวัลสำหรับความซื่อสัตย์ทั้งหมดนั้นในที่ลับตาคน แต่ฉันต้องบอกคุณสิ่งที่สำคัญมาก สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับมาพร้อมกับความรับผิดชอบ มาพร้อมกับจุดมุ่งหมาย พรไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อให้คุณสบาย แต่มันมีไว้เพื่อให้คุณกลายเป็นแหล่งพรสำหรับคนอื่น เงินที่เข้ามามีไว้เพื่อให้คุณลงทุนในนิมิต ในโครงการ ในผู้คน เพื่อให้คุณกลายเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตของใครบางคน เช่นเดียวกับที่พระเจ้าเป็นปาฏิหาริย์ในชีวิตคุณ เพราะความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้วัดจากสิ่งที่คุณสะสม แต่วัดจากผลกระทบที่คุณสร้าง และชีวิตที่คุณเปลี่ยนแปลง ไม่สำคัญว่าใครพยายามทำให้คุณล่าช้า ไม่สำคัญว่าใครทำงานต่อต้านคุณ คำสั่งจากสวรรค์ทำลายทุกการต่อต้านของมนุษย์ และพรนี้จะส่งผลกระทบไปถึงรุ่นลูก รุ่นหลานของคุณ คุณกำลังทำลายวงจรแห่งความขาดแคลนในสายเลือด และสร้างมาตรฐานใหม่แห่งความอุดมสมบูรณ์ คุณได้รับสิ่งนี้ไม่ใช่เพราะคุณสมบูรณ์แบบ แต่เพราะคุณซื่อสัตย์ เพราะเมื่อคนอื่นยอมแพ้ คุณยังเดินต่อ เมื่อคนอื่นหาทางลัด คุณเลือกเส้นทางที่ถูกต้อง แม้จะยากที่สุด ความซื่อสัตย์นั้นไม่ได้ผ่านไปโดยไม่มีใครสังเกต ทุกครั้งที่คุณพูดความจริง ทุกครั้งที่คุณรักษาความภักดี มันกลายเป็นเครดิตสวรรค์สำหรับคุณ และตอนนี้ถึงเวลาแลกเครดิตทั้งหมดนั้นแล้ว พรจากสวรรค์แตกต่างจากพรธรรมดา เพราะมันไม่สามารถถูกบล็อกโดยสถานการณ์ ไม่ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอก และไม่สามารถถูกขโมยได้ สิ่งที่กำลังถูกปล่อยเหนือคุณตอนนี้ มีตราประทับปกป้องโดยอำนาจของสวรรค์ เมื่อสวรรค์อนุญาต ไม่มีอะไรบนโลกจะยกเลิกได้ จะมีคนที่สับสนกับความเร็วในการเปลี่ยนแปลงของคุณ เขาจะบอกว่าคุณโชคดี แต่คุณรู้ความจริง คุณรู้ราคาที่คุณต้องจ่าย คุณรู้คืนที่คุณต้องคุกเข่า และเมื่อเขาถามว่าความลับคืออะไร คุณจะบอกได้เต็มปากว่า มันคือศรัทธา ความอดทน และความซื่อสัตย์ ให้ฉันบอกคุณเกี่ยวกับเวลาของพระเจ้า เมื่อพระองค์ชะลอพร ไม่ใช่เพราะพระองค์ลืม แต่เพราะพระองค์กำลังเตรียมสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณขอ เพราะแผนของพระองค์มีมิติจากสวรรค์ที่ไร้ขีดจำกัด ตอนนี้เวลามาถึงแล้ว คุณจะเข้าใจว่าทำไมการรอคอยจึงเนสใจ คุณจะพูดว่า ถ้ามันมาก่อนนี้ ฉันคงไม่พร้อม ทุกวันแห่งการรอคอยมันคุ้มค่าจริง ๆ เรื่องราวของคุณกำลังเปลี่ยนบท บทของความต่อสู้กำลังจะปิดลง บทใหม่กำลังเริ่มต้นชื่อว่า เวลาแห่งการเก็บเกี่ยว ทุกอย่างที่ถูกหว่านจะงอกงาม ทุกอย่างที่เสียสละจะได้รับชดเชย และไม่ใช่แค่เศษเล็กเศษน้อย แต่เป็นความอุดมสมบูรณ์ที่ล้นเหลือ คุณรู้สึกได้ถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปไหม นั่นไม่ใช่จินตนาการ แต่มันคือการรับรู้ทางจิตวิญญาณ สิ่งต่างจะเริ่มไหลลื่น อุปสรรคจะถูกยกออก ดังนั้นจงเตรียมตัว ไม่ใช่ด้วยความเครียด แต่ด้วยการเปิดใจรับ สิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้กำลังจะกลายเป็นไปได้ ไม่ใช่เพราะคุณไม่เคยล้ม แต่เพราะคุณลุกขึ้นเสมอ พระเจ้าไม่ได้มองหาคนที่สมบูรณ์แบบ แต่พระองค์มองหาคนที่พร้อม และนั่นคือคุณ ตอนนี้ฉันอยากให้คุณจินตนาการถึงชีวิตในอีก 6 เดือนข้างหน้า เห็นความสงบนั้นไหม เห็นความสุขและความเจริญรุ่งเรืองนั้นไหม นั่นไม่ใช่แค่ภาพฝัน แต่มันคือนิมิตแห่งอนาคต จงประกาศเดี๋ยวนี้ว่า ฉันเปิดรับทุกอย่างที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้ ฉันพร้อมที่จะเป็นเครื่องมือของพระองค์ สัปดาห์นี้คือเวลาของคุณ คือช่วงเวลาของคุณ อย่าปล่อยให้ความสงสัยขโมยสิ่งที่ศรัทธาพิชิต อย่าปล่อยให้ความกลัวปิดกั้นสิ่งที่ความกล้าปลดล็อก คำสัญญาของพระเจ้าไม่เคยล้มเหลว บทที่ดีที่สุดของชีวิตคุณเริ่มต้นขึ้นแล้ว บทที่คุณจะได้เข้าใจว่าทำไมทุกอย่างถึงเกิดขึ้นในแบบนั้น รางวัลของคุณมาถึงแล้ว จุดมุ่งหมายของคุณกำลังปรากฏ ทุกอย่างสำเร็จแล้ว รับไปเดี๋ยวนี้ ในนามของความซื่อสัตย์ ในนามของทุกหยดน้ำ รับสัปดาห์แห่งรางวัลจากสวรรค์ของคุณ พรนี้มาพร้อมกับความปัญญาและกลยุทธ์ พระเจ้าไม่ได้แค่ให้ปลา แต่พระองค์กำลังสอนคุณให้เจริญรุ่งเรืองอย่างยั่งยืน ในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้น วิธีแก้ปัญหาจะชัดเจน คุณจะเห็นโอกาสในที่ที่คนอื่นเห็นแต่อุปสรรค คนจะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงของคุณ และพระสิริของพระเจ้าจะถูกแสดงผ่านชีวิตคุณ คุณไม่ต้องอธิบายอะไร ผลลัพธ์จะพูดแทนคุณเอง เตรียมหัวใจเพื่อรับการเชื่อมต่อจากสวรรค์ ผู้คนที่จะมาเกื้อกูลจุดมุ่งหมายของคุณ ทุกอย่างจะสอดประสานอย่างสมบูรณ์แบบ จนคุณรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ครอบครัวของคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลง และพวกเขาจะได้เรียนรู้ว่า การมีศรัทธาไม่ใช่เรื่องโง่เขลา จงยืดไหล่ขึ้น มองไปข้างหน้าด้วยความหวัง คุณไม่ได้กำลังเดินไปหาพร แต่คุณกำลังเดินอยู่ภายในพรนั้นแล้ว ทูตสวรรค์กำลังเตรียมทางให้คุณ แม้ในขณะที่คุณพักผ่อน นี่คือสัปดาห์ของคุณ นี่คือรางวัลของคุณ จงใช้ชีวิตในความสมบูรณ์ของจุดมุ่งหมายจากสวรรค์ เพราะนั่นคือสิ่งที่คุณเป็นอย่างแน่นอน